เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินเก็บของเราเนี่ยมันจะงอกเงยขึ้นมาเองได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าแค่เงินหลักร้อยจะเป็นจุดปล่อยจรวดความมั่งคั่งได้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลย เอาล่ะครับคำถามแรกเลยที่สำคัญมากๆ เงินที่เราอุตส่าห์เก็บเก็บกันไว้นะครับ มันกำลังละลายหายไปแบบที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า อืม เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองจินตนาการตามกันแบบนี้ สมมุติว่าเงิน ร้อย บาทที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย มันก็คือไอศกรีมโคนนี้นั่นเอง แล้วถ้าเราปล่อยไอติมทิ้งไว้เฉยๆล่ะครับ แน่นอนมันก็ต้องละลายใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับเงินสดเลยครับ ถ้าเก็บไว้นิ่งๆ มูลค่าของมันก็จะโดนศัตรูตัวร้ายที่มองไม่เห็น ที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อ ค่อยๆ กัดกินไปทีละนิดๆทุกวันเลย เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจสำคัญของการลงทุนเนี่ย มันเลยไม่ใช่เรื่องของความโลภอะไรเลยนะ แต่มันคือการลุกขึ้นมาปกป้องครับ ปกป้องอำนาจการซื้อของเงินที่เราหามาเนี่ยยาก เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเงินร้อยบาทของเราวันนี้ พอถึงวันข้างหน้า มันก็ยังซื้อของได้เท่าเดิมนั่นเองครับ แล้วเราจะปกป้องเงินของเราได้ยังไงบ้าง มาดูเครื่องมือแรกกันเลยครับ การออมทองง่ายๆ ผ่านมือถือ ใช่แล้วครับ นี่คือวิธีทันสมัยในการเป็นเจ้าของสินทรัพย์อมตะอย่างทองคำลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนนู้นจะซื้อทองทีต้องมีเงินเป็นก้อนๆสี่หมื่น บาทงี้ ต้องไปถึงร้าน แถมยังต้องกังวลเรื่องขโมยอีก แต่ดูสมัยนี้สิครับ แค่มีแอปในมือถือเงินร้อยเดียวก็เริ่มได้แล้ว โอ้โห ต่างกันลิบลับเลย และแอปที่ว่าเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยครับที่ฮิตๆกันก็อย่าง True Money หรือ Dingo พวกนี้เริ่มต้นแค่ร้อยเดียวเอง ซื้อขายได้ทันทีเลยด้วย หรือถ้าอยากได้แบบที่แลกเป็นทองจริงได้ก็มี Go Now ของฮั่วเซ่งเฮง อันนี้เริ่มที่พันหนึ่งแต่ก็สะดวกมากๆเหมือนกัน แต่ก่อนจะกดซื้อนะครับ มีเรื่องสำคัญมากที่ต้องถามตัวเองก่อนเลย คือเราเป็นนักลงทุนสายไหนกันแน่ เป็นนักออมที่ค่อยๆ ทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆ ไม่สนว่าราคามันจะขึ้นจะลง หรือเป็นนักเก็งกำไรที่ชอบความเสี่ยงสูง ซื้อเร็วขายเร็ว บอกเลยว่าสำหรับมือใหม่นะครับ การเป็นนักออมเนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ ไปต่อกันที่เครื่องมือที่ สอง กันเลยครับ รถทัวร์ VIP สู่ความมั่งคั่ง เอ๊ะ มันคืออะไร เรามาทำความเข้าใจเรื่องกองทุนรวมกันครับ คืออย่างนี้นะครับ การที่เราไปเลือกลงทุนในหุ้นเองทีละตัวตัวเนี่ย มันก็เหมือนเราขับรถไปเองเลยนะ ต้องรู้ทาง ต้องคอยระวังตลอดเวลา เครียดนะครับ แล้วก็มีโอกาสหลงทางสูงมากด้วย แต่กองทุนรวมเนี่ยมันก็คือรถทัวร์ VIP คันนั้นแหละครับ คือเราแค่ตีตั๋วขึ้นไปนั่งสบายๆ แล้วก็ปล่อยให้ผู้จัดการกองทุน ซึ่งเปรียบเหมือนคนขับรถมืออาชีพ พาเราไปส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัย สบายกว่ากันเยอะเลย ถ้าจะให้สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ กองทุนรวมก็คือการที่เราเอาเงินไปรวมกับคนอื่นๆ เยอะๆ แล้วก็จ้างมืออาชีพมาบริหารเงินก้อนนี้ให้มันงอกเงยขึ้นมานั่นเองครับ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ และสำหรับมือใหม่ มีเมนูแนะนำง่ายๆ สอง แบบครับ แบบแรกเลยคือสำหรับพักเงิน อันนี้เหมาะกับคนที่แบบอยากได้ดอกเบี้ยดีกว่าฝากธนาคารเฉยๆแต่ไม่อยากเสี่ยงมากก็ไปที่กองทุนรวมตลาดเงิน ส่วนแบบที่ สองสำหรับปั้นเงินโต อันนี้ก็ต้องรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาหน่อย เพื่อเป้าหมายระยะยาวอย่างพวกกองทุนดัชนี ที่ไปลงทุนในหุ้นใหญ่ ๆ ของไทยอย่างเซ็ตห้าสิบ หรือของอเมริกาอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และสิ่งที่มันว้าวที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือทุกวันนี้เนี่ยการลงทุนในกองทุนรวมหลาย ๆ กองทุน เริ่มต้นได้ด้วยเงินแค่ หนึ่ง บาทครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดครับ หนึ่ง บาทเท่านั้นไอ้ความเชื่อเก่า ๆ ที่ว่าต้องรวยต้องมีเงินเป็นแสนเป็นล้านถึงจะลงทุนได้เนี่ยลืมไม่ได้เลยครับ มาถึงทางเลือกสุดท้ายกันแล้วนะครับ อันนี้สำหรับสายลุ้นโชคโดยเฉพาะเลย ใครที่ชอบซื้อลอตเตอรี่ แต่ก็แอบเสียดายเงินทุกงวด ลองมาดูนี่ครับ ทางเลือกที่ฉลาดกว่า ลุ้นรางวัลใหญ่แต่เงินต้นไม่หาย ใช่แล้วครับ แทนที่เราจะเอาเงินไปซื้อหวย ซึ่งถ้าไม่ถูกก็คือเงินหายไปเลยใช่ไหมครับ เราลองเปลี่ยนมาเป็นสลากออมทรัพย์ดิจิทัลแทน ซึ่งหลักการของมันก็คือ เปลี่ยนเงินค่าหวยให้กลายมาเป็นเงินออมที่เงินต้นของเรายังอยู่ครบถ้วน แล้วมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมครับ มันได้ประโยชน์ถึง สาม ต่อเลยนะ หนึ่ง คือเงินต้นปลอดภัยอยู่ครบแน่นอน สอง คือยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่เหมือนเดิม และ สาม คือพอครบกำหนดเนี่ยเรายังได้ดอกเบี้ยอีกด้วย โอ้โห ดีกว่าเห็นเห็นเลย แล้วจะเริ่มยังไง ง่ายมากครับ เดี๋ยวนี้ทำผ่านแอปบนมือถือได้เลย ไม่ว่าจะเป็น MyMo ของออมสิน หรือ BAAC Mobile ของธกส ราคาต่อหน่วยก็ไม่แพงครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเอง ซื้อง่ายๆ ผ่านแอปที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ เอาละครับ เราก็ได้เห็นเครื่องมือเจ๋งๆ กันไปตั้งหลายตัวแล้วเนาะ ทีนี้เรามาย้ำกันอีกทีให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า การจะเริ่มสร้างความมั่งคั่งเนี่ย มันง่ายกว่าที่เคยคิดไว้ เยอะมากจริง ๆ ครับ ดูสิครับ กองทุนรวมเริ่มได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาท สลากออมทรัพย์ดิจิตอลเริ่มที่ประมาณ ห้าสิบ บาท หรือจะออมทองดิจิตอลก็เริ่มแค่ ร้อย บาท เห็นไหมครับว่าไอ้กำแพงเรื่องเงินทุนเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่แล้วในยุคนี้ เพราะฉะนั้นนะครับบทเรียนที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ การเดินทางสู่ความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินเยอะแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ต่างหากคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดก็คือ แล้วก้าวแรกของเราจะเริ่มต้นกันวันนี้เลยหรือเปล่าครับ